สวัสดีลูกคุณทุกคนนะครับผมทุกคนลืมเกมนี้ไปหรือยังฮะผมยังไม่ลืมผมบอกแล้วว่าผมจะกลับมาเล่นหลัง re-rank แล้วก็จะสลับเล่นกับ Mobile Legends นะฮะ ROV เนี่ยผมก็จะเล่น Nakroth อยู่แล้วนั่นเองนะครับลูกรักผมจะทิ้งไปได้ยังไง ถึงผมจะไม่ทิ้ง Garena แต่ Garena ทิ้งผมนะโอเคไม่เป็นไรนะฮะก็ ไม่พูดถึงแล้วกันนะฮะ <laughs> ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเล่นตอนนี้ผมเล่นเกม ROV เนี่ยผมไม่ได้อะไรจาก Garena นะก็ สำหรับใครที่รู้ก็รู้ไปสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องรู้นั่นเองนะฮะผมพูดแค่นี้พอนะฮะโอเคก็สำหรับ patch ใหม่นะฮะ ROV นะครับก็ ไม่รู้ว่าปรับอะไรมาบ้างนะฮะมีมูลานะฮะเจาะเกราะเหลือ 35% จาก 40 นะครับแต่ว่าได้เลื่อนมาแทน นะครับแล้วก็วันนี้นะครับจะมาเล่น Nakroth solo rank patch ใหม่นะฮะเพิ่งอัพมาเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะฮะดาบแดงได้ปรับมา ลด cooldown มีลด cooldown 5% แต่ราคาถูกลงนะฮะเหลือ 2,800 จาก 2,950 มั้งเหลือ 2,800 นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่รอ Mobile Legends เดี๋ยวผมทำลงแน่นอนนะสลับกับ ROV ประมาณนี้นะครับผมวันนี้มาเล่น Nakroth ให้หายคิดถึงเกม ROV กันหน่อยแล้วกันนะครับเซตเทมที่ผมจะออกนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นถุงมือคลิ2ชิ้นนะถุงมือคลิ2ชิ้นแบบนี้ นะครับผมจากนั้นก็มาขึ้นโอมิ จากนั้นนะครับก็มาขึ้นดาบคลินะครับผมแล้วมันก็จะรวมเป็นอย่างนี้รวมเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็มาออกโบเคนนะครับผมแล้วก็มาออกดาบแดงนี่มันก็จะเป็นเซตแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอเคพอได้เซตแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็โหดเลยนะฮะแล้วก็ rune นะครับผมก็จะใช้เป็น Rampage 10 เมตรดูดเลือด10 เมตรแล้วก็ Dragon Claw 10 เมตรนั่นเองนะครับโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันในเกมเดี๋ยวผมจะไป solo rank นะครับตอนนี้ก็รีจาก100ดาวนะครับนี่ รีจาก100ดาวนะ <laughs> ตั้ง bio ว่าไป MLBB จาก100ดาวมาเหลือ Commander 2นะฮะแล้วก็กดเข้าเกมแล้วก็ run กันเลยดีกว่าไปเลย let's go เฮ้ยท่านผู้ชม มันมีป้าย Nakroth มาตอนไหนอะแล้วผมไม่ได้ซื้อเอ้ยมันมาตอนไหนอะมันขายอยู่ในนี้หรอผมไม่ได้เข้าไปดูในร้านค้านะมันมาแล้วหรอเฮ้ยเวอร์มาตอนไหนเนี่ยผมต้องจัดแล้วป้า <laughs> ผมต้องจัดละแต่ว่าเดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวไปไล่ดูนะฮะว่าเป็นยังไงโอเคตอนนี้เราก็มา solo rank ไม่รู้ว่าเกมจะเป็นยังไงนะเจอฉลามด้วยนะฮะเกมนี้แพ้ชนะ ก็เอาลงนะ เพราะว่าเรา solo rank มาน่าจะสยองกลุ่มนะสยองกลุ่ม โอเคโอ้โหตัวละครฝั่งนู้นเอเซงก้า reverse เอเซงก้า reverse เลยโอ้ตัวละครฝั่งนู้นโตโร่มาจ้าอีกแล้วแม่งโคตรขี้โกงเลย <laughs> โอเคจะเป็นไงเข้าไปดูในเกม
Mello Topup บริการ 24 ชั่วโมง เติมประหยัดกว่าเติมเอง เติมถูกเติมไว มีบริการเติมเกมชั้นนำ ใช้เพียงแค่ UID หรือ OpenID ปลอดภัยไร้ refund เติมได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ Mello Topup
ใครที่กำลังหา ID ROV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม 200,000 คน ชื่อเพจอยู่โอ้โหเรากดเจอ diamond ซะด้วยอุ้ยถ้าป้าย Nakroth มันขายนี่จบเลยนะตอนนี้ไม่ได้เล่นให้ท่านผู้ชมดูเลยนะเนี่ยป้าย Nakroth เนี่ย ผมเพิ่งรู้มันมีป้ายนาคอสมาแล้วเหรอโอ้โห จบเลย ป้าย Dimension Breaker ค่อนข้างที่จะสวยนะฮะ หรือว่ามันยังไม่เข้าถ้ามันยังไม่เข้าก็จะโอเคอยู่
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
นะ ผมจะได้ไม่พลาด แต่ <laughs> ถ้ามันเข้าแล้วผมพลาด
ปรากฏตัวในอีก5 วินาที
วู้ เกมนี้ก็พลิ้วอยู่นะครับเกมนี้ก็พลิ้ว เกมนี้ก็พลิ้วเกมนั้นก็พลิ้วนะฮะโอเคมา ลุยกันดีกว่าแล้วไม่ต้องสงสัยนะทำไมผมใส่หมวกนะผมยาว ก็ต้องใส่หมวกให้มันดูดีหน่อยไม่งั้นผมยาวเกินว่าจะไปตัดอยู่ไม่ได้ตัดสักที
次元モンスターと
โอเค
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
ไป 27 วิสไลด์นะครับผม ป่า RoV กับป่า Mobile Legends ไม่เหมือนกันนะ <laughs> โอเคฟาร์ม ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ปุ๊บ เอา เออกินไม่โดน มาดูว่าฝีมือผมจะตกไหมนะครับผม
行け。
สำหรับนาคอสลูกรักของผม น่าจะไม่นะจริงๆ Mobile Legends น่ะผมอยากให้มันแบบปรับเป็นแนวนอนอย่างนี้ได้เนาะเนี่ยซื้อของแนวนอนอย่างนี้ได้ แต่ผมว่าจะดีมาก เพราะว่าผมจะได้แบบ
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
ซื้อของไวๆ ชึบชึบชึบตีไป ปึ๊บปึ๊บ ตีไปนี้อยู่ล่าง เอเซนกราอยู่บน
これから
ปึ๊บปึ๊บ
このエリアは俺が引き継ぐ。
ตีไปตีไป เก็บผนิตไว้ก็ได้นะ ไหนๆก็ไหนๆตามช้าๆหน่อยเนี่ย
気配を感じる。
โอเค แต่ผนิตก็ฆ่าคนไม่ได้นี่หว่าโฮ้ยด้านบน เฮ้ยโอ้โหหลับ
เลน Dark ของเราถูกโจมตี โจมตี
มานี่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 เพื่อน
弱者が次元の力をコントロールするなんて
มานี่เพื่อนมานี่เพื่อน
そもそも無理な話。
มานี่เพื่อนมานี่เพื่อน นี่ไง นาคอสผมก็ลั่นอยู่นะนาคอสผมก็ลั่นนะเอ้ยมันเวล4ฮึบ
アレス。
นาคอสผมก็ลั่นอยู่แต่เพื่อนตาย เอา Dark Slayer แม่งเลย <laughs> Dark Slayer แม่งเลย เฮ้ยเพื่อนอ่ะมันเอามังกรผมมาเอา Dark แม่งเลย เก็บผนิตไว้เก็บผนิตไว้ เพราะว่าผมจะว่าฟ้าอย่าแม่งมาเวทฟ้าผมตุย โอเค ได้ลั่นได้ลั่น ปล่อยมังกรนะผมมาเล่นบนก็เลยไม่อยากไปมังกรนะ
行け、アレス。
โอเค ต่อไปนะออกอันนี้ให้ได้นะครับผม เซเทมเดิม rune Rampage ของเรา เฮ้ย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 
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
มีอะไรใหม่ไม่มี โอ้ผมจะล้วงเอเซนก้านี่มันจะแช่แข็งตัวเองนะ แต่ว่าตัวมันสวยมากเลยว่ะ แต่มันเล่น skin นั้นนะหน่อยแม่ skin เดิมวะเอ skin rework ของว่าสวยกว่าอีก
力がみなぎってくるのを感じる。
ไหนวีฟตังเท่าไหร่ โอ้ตังผมรวยมาก ฝากเข้าไปโอ้โห700ถือได้เจ็บ ชิบหายละ โดนราก โอ้โหโซโล่แรง
あの女二人は
โซแรงสุดสยอง
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
โซโล่แรงสุดสยองโอ้แล้วเรือมันเต็ม เรือมันเต็มนั่นน่ะ
アレス、みんなやっちまえ。
วู้ฮู้ แม่ง ยังไม่โดนด้วย ฮึบ อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย ฮึบ ฮึบอึบโอ้โห เออโดนสตันมา โอเคเอาแลก carry ไป โอ้ฉลามมาจับไป3แล้วตอนนี้ฉีคือไม่ไหวกับมาจ้าคือตอนเนี้ยแบบเกม RV มันแบบ มาจ้ามันคือมะเร็งอ่ะ ดูดิ ตัวละครมันคือมะเร็งอ่ะ แม่ง offlane แพ้ 100% อ่ะ <laughs> offlane แพ้ 100% แต่ไม่ได้แพ้นะที่จริงอ่ะตัวละครอ่ะฉีมันสู้มาจ้าได้อยู่นะ สู้มาจ้าได้อยู่นะถ้าเล่นเป็นอ่ะ
行け、アレス。
หาดักตบอ่ะ แต่น่าจะเล่นไม่เป็นแหละ ก็เลยโดนมาจ้า โดนมาจ้าไป เลนกลางเข้าอีกโอ้โห everything Jingle Bell โซโลแรง โอ้ everything Jingle Bell
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
oh my god ดิ้นไปน้องดิ้นไปดิ้นไปถึงที่สุด ดิ้นไปให้ถึงที่สุด ดิ้นไปให้ถึงที่สุด
余裕だ。
ดิ้นไปให้ถึงที่สุด ดิ้นไปให้ถึงที่สุด ดิ้นไปให้ถึงที่สุดเรามาหัวกันหน่อยแม่งมีฟิกอีก ดึงเชิง โอ้ แม่ง สตันอะไรเยอะแยะหมดเลย โอ้ไม่ตายได้ทีเว้ย เดี๋ยวสตันเดี๋ยวฟิกเดี๋ยวอะไรมันมีเยอะจังวะมันเหลือเยอะจังอะโซโล่แรงต้นสี่
次元の力は
มันจะสยองหน่อย
全て俺がいただく。
ไม่หน่อยอ่ะเยอะเลยแม่งเลยระเบิด คือเกม RoV แค่เลระเบิดนี่ก็แย่แล้วอะ ปึ๊บ
アレス。アレス。
โอ้โหกด ulti เท่ากับจบเฮ้ยยังไม่จบ
みんなやっちまえ。
เอ้ยมันอะไรเนี่ย เออแม่งเพื่อนได้ shutdown แล้วสวย
アレス。
วิบวิบวับวับอ่ะ มาเจ้า flicker มานี่ว่า มันจะขึ้นมาบนปะ แม่งขึ้นชัวร์ รีบตีเลย ตีตีตี มันมาชัวร์ปิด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 เอ็กแท็กแท็กเฮ้ย กันดีซีเว้ย
余裕だ。
ไปแล้วเว้ยโอ้ ผมเดินติดหินแค่มีมาจ้ากับโตโร่
すべて俺がいただく。
ก็แพ้แล้วครับผม ผมพูดแค่นี้เลยเกม RoV ผมจะเข้าไปยังไงอ่ะ เข้าไปก็คือตาย
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話。
น่าจะแพ้แล้วฮะ <laughs> แพ้เหรอ เลนแพ้แล้วกับระเบิดคือป่าคือถ้าแบบเลนแพ้คือมันเล่นไม่ได้แล้ว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
アレス。
คือถ้าป่าเลนมันแพ้ ป่าก็เล่นไม่ได้นะเกม RoV
ระวัง Dark
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ไปแล้วว่าฟ้า ง่ายๆทุกอย่างมันเป็นแบบที่ผมคิดเว้ยแต่ทำอะไรไม่ได้
行け、アレス。
<laughs> ทุกอย่างเป็นแบบที่ผมคิดแต่ทำอะไรไม่ได้เว้ย
あの女二人は、こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
ประเด็นคือผมกดเจอไดมอนด์ซะด้วย ฝั่งนู้นน่าจะแบบ ไอ น่าจะพวกแรง200ดาวอะไรอย่างเงี้ยนะ200-300ดาว สีเราคืนชีพยังเนี่ยเฮ้ยจริงๆเอาเลเตอร์มาเล่นในบ้านได้นะเพื่อน เล่นในบ้านได้นะไม่ต้องรีบอะฉลามเข้ามาล็อกจบฉลามมันรวยจัดอะ แม่งไปฆ่าใครมาไม่รู้ <laughs> รวยจัด เฮ้ย เฮ้ยมันวืดนะมันวืดนะมันวืด มันตีธรรมดาสู้ไม่ได้หรอ
弱者が次元の力をコントロールする。
ตีธรรมดาสู้มาเจ้าไม่ได้หรอ
そもそも無理な話です。
เฮ้ยนึกว่าจะเอาอะไรเนี่ย จับแทงทำไมเนี่ย โอ้ แม่งใครเคลียร์คลิปตายหมดอะบอกเลย
行け、アレス。
アレス、みんなやっちまえ。
แค่นั้นแหละเอ้ยตายเหรอยังไม่แพ้ว่ะดี ยังไม่แพ้ก็คือยังไม่แพ้เว้ย ปึ๊บปึ๊บ แล้วแบบเวลากบอยู่ฝั่งผมทีไรมันแพ้ตลอดเลยนะ มันรวบใครไม่ได้เลยอะ
次元モンスターと
<laughs> รวบมาตายเอง
俺たちの次元の力の源は
ผมไม่ค่อยชอบแบบเวลามีกบอยู่ฝั่งตัวเองนะ
同じ。まだわからないのか。
มันกากมากอะ มันไม่ชอบของถึกอะ เนี่ย รวบปุ๊บ แล้วยังไง
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
แล้วใครตามผมเหรอ ผมตามก็ตาย ฉลามไม่ดับถึกแล้วฟันชุดเดียวแตก
アレス。
ผมน่าจะฟันฉลามตายอยู่นะถ้าเกิดมันหมดแล้วอะ จริงผมก็สู้ได้หมดนะถ้าเกิดแบบเซตไฟดีๆอะ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
จริงอะ เคลียร์หน่อยเว้ยเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย เอ้ยนั่นแหละมันโยนแล้ว
余裕だ。
โอ้โหโดนวิปยิงว่ะ โอ้ถ้าผมตายจบเลยอ่ะ <laughs> โอ้ผมจะเอามาจ้าแต่ก็เหลือตัวอื่น จบแล้วฮะ ไม่น่ารอดมันเหลือเยอะ ไฮยาเตะ เอ้ยเกม RoV เหมือนผมแบบไม่ได้เล่นเลยอ่ะ <laughs> ไม่ได้เล่นเลยนะเกมนี้พยายามแบบเล่นสุดๆแล้วนะ เปิดซีซั่นมาได้เหลืองจัด
こんなもんか。
นี่ไง ยากตรงไหน รู้เรื่องป้องกันดาวไปรู้เรื่องจงใจ AFK โหวตแม่งหมดเลย <laughs> ดูขนาดผมแบบ4สกอร์459อ่ะ ผมสกอร์455คะแนนผมไม่โคตรเยอะอ่ะโหวตแม่งเลยโอ้ยอะไรเนี่ยมันเป็นแปลกๆอ่ะโหวตแม่งทุกคนอ่ะมันเป็นแบบใหม่วะมันเป็นแบบใหม่วะ นี่กลิ่นถึงความเจริญชี้ก่อนเลยชี้แพ้เลน มาจ้าแต่ดูนะฝั่งผมนะ โอเค นึกว่าแบบเป็นอดีต100 ดาวกันโอเค ผมไม่ได้บูลลี่แรงนะแต่แบบหมายถึงว่าแบบ ผมมากดเจอมันได้ยังไงเนี่ยดูฝั่งนู้นดูฝั่งนู้นดูฝั่งนู้นนี่เอ้ยก็ไม่ต่างกันนี่หว่านึกว่าจะมีอดีต100 ดาวไอคนนี้น่าจะอดีต100 ดาวอดีต100 ดาวแบกอยู่ อันนี้น่าอดีต100 ดาวเหมือนกัน อันนี้ก็น่าจะอดีต100 ดาวเหมือนกันตบชี้แล้ว เขากดมา3ส่วนผมกดมา1ของผมมีอดีต100 ดาวสักคนไหมเนี่ย ไม่มีนะฮะไม่มีอดีต100 ดาวสักคนเลยโอ้ my god โอ้ เกมแรกกูไปแล้วโอ้ ไปเลยนะเกมแรกผม แพ้แต่บวก2อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในนี้กันดี นะ มันมีอะไรบ้าง มีไหมอ่ะ skin Dimension อ่ะ อุ้ยมันทำ interface ใหม่ว่ะ เป็นไง โอ้โคตรดี ผมรีวิวให้กาลิน่าอยู่นะเนี่ย ไหน ไหน ไม่มีหรอ ไม่มีหรอ Dimension Breaker Dimension Breaker ไม่มาขายหรอ ที่ผมหาไม่เจอวะ ผมหาไม่เจอเองปะผมว่ามันยังไม่ขายวะ มันขึ้นเอาไว้ก่อน ผมว่ามันยังไม่ขาย เออ มันยังไม่ขาย มันยังไม่ขาย โอเคนะ แต่ว่ามีโมด Dimension Breaker มาแล้วนะฮะ ค่อนข้างที่จะสวยอยู่แล้วผมเป็นอะไรติดติดอ่ะ โอเคนะฮะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะฮะสำหรับ นาคอสนะฮะ solo rank ต้นสี่นะฮะ ก็จะแบบ เละๆหน่อยนะฮะ ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยทั้ง RoV และ Mobile Legends นะฮะ เล่นได้ 2 เกมนั่นเองนะครับผม ก็ไว้เจอกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย